ปั้นเอง ภาพนางไม้เป็นของศิลปินทางตะวันตกแต่ว่าไม่ไม่สมบูรณ์นะทำไม่สมบูรณ์เพราะว่าทำมากกว่านี้มันดราม่าเยอะ เป็นบางบาง
งานชิ้นนึงเนี่ยใช้เวลานานไหมพี่ โอ้ หรือแล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์ มองไม่เห็น
โอ้ยเยอะเลย
นี่เป็นเศษไม้ทั้งนั้น เนื้อมันอ่อนก็เลยถึงต้องทำตัว แข้งขาใหญ่ๆ นอกนั้นไม่มีต้นแบบมีมีอันนี้อันเดียว มัน ถ้าจะจะขายมันต้องทำให้ไวกว่านี้ต้องใช้เครื่องมือ จริงๆนะ อันนี้ก็มันเป็นต้นฝรั่ง ก็เลยเอามาทำเสียดายมันเห็นไม้มันท่อนอย่างนี้ ที่ต้นฝรั่งนะ
อืม
อันนี้จริงๆอ่ะ ตั้งใจจะทำโคมไฟอันนี้เป็นไม้ทับเทืองอันนี้ก็ไม้ฝรั่งคือรูปทรงอ่ะมันดูแล้วเออมันเหมือนคนจะอาบน้ำอะไรเงี้ยอันนี้ทับพีนี่ทำใช้
อ่า
อันนี้ก็ยังใช้อยู่นะอันนี้ก็เป็น เรียกง่ามหนังสติ๊กนะตามสภาพไม้ได้ไม้มาอย่างไรก็เอาจริงๆมันเป็นพวกเศษไม้นะรูปร่างตามเนื้อไม้ อย่างไรเนี่ยเป็น คาดว่าจะเป็นไม้ตะคำอันนี้นะ
อืม
อ่ามันค่อนข้างค่อนข้างกรอบ ก็เลยทำต้องทำอ้วนออกมานิดนี่
อืม
อันนี้คือง่ามหนังติ๊กนะ
จับยังไงอ่ะ
พอดีมันมีกิ่งครับกิ่ง
เนี่ย
อย่างนี้ รูปทรงไม้มันเป็นแบบนี้มันเป็นกิ่งเป็นก้านก็อ่ะก็เลยทำตาม
เออ
ก็เป็น
แล้วอันนั้นปากกา
อันนี้ปากกาอันนี้อันนี้จริงๆเป็นไม้ห่อสะพายควาย
อืม
เอ่อตัดกิ่งมันตัดกิ่งแล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็มานั่งเหลา อันนี้ก็สากกระเบืออ่า
ข้างลายโคกมันมีรูปด้วยนะพี่แกะด้วยใช่ไหมอันนั้นนะ
อันนี้ครับครับ
อืมเป็นอะไรอะพี่
อันนี้
สิบสองราศีหรือไง
ก็ <laughs> ก็ไม่รู้
<laughs>
ของงั้นเรามัก อันนี้ก็ไม้ฝรั่งทั้งหมด
อืม
ตัดมาแล้วก็เสียดายมัน ก็เลยทำแต่อันนี้ก็เล่นไปหลายแผลเหมือนกัน อันนี้อันนี้ก็ไม้แขวนเสื้อ ตอนหลัง ไม่รู้จะออกแบบไหมก็เลยอะไรงูกิงกอง
อันนี้ไว้เกาหลัง
ครับอันนี้ก็
อืมอีกอันนึงอ่ะนี่ก็เกาหลังเหมือนกัน
อันนี้ก็เกาหลัง
อ่าดู
ทรงเดียวกัน
อ่า อ๋อเหมือนกันใช่ไหม
ครับ แต่คนละขนาดกัน จริงๆนี่ก็ที่ว่าไม่ค่อยแกะลูกซัดลูกอะไรนี่ก็
อืม
จริงๆไม่ถนัด
อืม อันนี้คือสาก
นี่ค่ะ แต่นี้ไปใครไปทุบมีดไป
อืม
โดนพวกวิจารณ์ก็เลยเอาแค่นี้แหละ อันนี้ด้ามตะไบอันนี้ได้จากแอร์รากไม้ประดู่นี่ก็รากไม้ประดู่ เมื่อก่อนมันไม่ได้มีไอ้พวกเครื่องของเล่นอะไรมากมายอยากได้ตุ๊กตากระถางอันนี้แง่มยางนี่พอคนนู้นเอาไปคนนี้เอาไปก็เลยทำขึ้นมาเอง
แง่มยางรูปผู้หญิงเนี่ยก็คือเห็นแบบมาจากอาทำ
อาทำก็ถามว่าเรารู้เรื่องเรื่องกายวิภาคไหมเรื่องอะไรไม่รู้คือทำยังไงให้เหมือนไม่คาย
แล้วไม่ให้ด้วย
ประมาณนั้นก็ประมาณ
ทำไมไม่ขายครับพี่
บางครั้งเนี่ยเวลาเราทำนะทำไปนานๆเนี่ยมันเกิดความรักขึ้นมาสวยหรือไม่สวยไม่รู้มันรักอะบางตัวนี่มันก็ทำให้เราบาดเจ็บเลือดตกยางออกก็ไม่อยากให้ใครก็เอาไว้ดู <laughs> อะไรประมาณนั้นอันนี้ห้าปีนี่พอทำไปทำมาปุ๊บ ดูว่ามัน คนนั่งท่านี้มันไม่มีมันแก้ไม่ได้
บางชิ้นแค่วันเดียวก็ทำเสร็จแล้ว
ครับอันนี้ก็หลายอาทิตย์แล้วอันนี้อันนี้ไม้เหนียวเหนียวมาก บางคนนี่มาขอไอ้เราก็บอกอย่าเอาไปเลยอะไรเงี้ยก็เขาก็เอาไปได้ข่าวว่าเมียไปผ่าทิ้งเมียอายเขาแล้วก็มีคนเอาสากไปอันนะอันนั้นเมียก็ไปขว้างทิ้งเพราะว่าเป็นกากินีต่อห้องครัวเขาอะไรประมาณนั้น
เรามองในมุมงานศิลป์เราไม่ได้คิดอะไรทะลึ่งตึงตัง
ไม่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 ได้คิดนะ
อืม
ไม่ได้เกิดอารมณ์นะ ทางตะวันตกเนี่ยเนาะเขามีใจกลางเมืองหรือในส่วนสาธารณะมันก็ไม่ได้ไปยั่วยุอารมณ์เพศใครอันนี้พอทำนี่บางคนก็ไอ้ไอ้เท่าลามกไอ้วัวงูอะไรเนี่ยว่าก็เลยบอกว่าพยายามเอาซ่อนเอางานพวกนี้ซ่อนนี่ไปเจอพี่พี่สมชายเดินเพนอย่างที่ว่าเนี่ยก็บอกเฮ้ยอันนี้มันน่าอนุรักษ์น่าอะไรเอาออกมาให้ดูก็เลยกล้าขึ้นมานิด แต่ก็ยังโดนยังโดนเรื่อยๆดูที่ผมทำนะมันไม่ใช่ว่าทำที่คนที่สวยอย่างเดียวนะทำทุกรูปร่างอันนี้เป็นคนคนตายใครมันจะมีอารมณ์ก็ไอ้พวกคนอย่างเงี้ยอันนี้เผอิญไม้มันผุ มอดกินก็เลยทิ้งมันจะมีความรู้สึกอยู่นิดนึงก็คือตรงที่ว่าเราได้ไม้ไม้มาแบบไหนแล้วเราจะทำรูปอะไรใส่เข้าไปในไม้นั้นใส่ให้มันได้พอดีนั่นแหละมันมีความสุขตรงนั้นคนคนอื่นเขาดูเป็นเศษไม้ใช่ไหมแต่เราเนี่ยเอ้ยไอ้นี่มันเหมือนคนเว้ยไอ้นี่มันเหมือนนู่นไม่เหมือนนี่หรือว่าเหมือนคนทำท่าทางอย่างนี้อะไรอะไรจะมีความสุขตรงนั้นถ้าได้ไม้ได้มีดนั่งเหลานั่งอะไรมันมันก็มีสมาธิละมันไม่ต้องฟุ้งซ่านอะไรละ
ศิลปินลุ่มแม่น้ำยมเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญในการปั้นแกะสลักประติมากรรม ซึ่งเป็นโลกียศิลป์ของปุถุชนเนี่ยมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นอย่างน้อยเพราะว่าที่เขาเบี้ยในกำแพงเมืองสวรรคโลกเก่าหรือศรีสัชนาลัยในปัจจุบันเนี่ยจะพบประติมากรรมที่เป็นสังคโลกเคลือบที่เป็นรูปผู้หญิงผู้ชายกำลังสมภาษณ์กันมันก็มีการเก็บรักษาไว้ตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้รวมทั้งประติมากรรมที่เป็นหินนะครับเก็บอยู่ที่บ้านที่ตำบลธานีอำเภอเมืองสุโขทัยเนี่ยก็มีนะครับรูปกำลังสมภาษณ์กันแสดงว่ามีมายาวนานแล้วถ้าเราไปดูในศิลปะล้านนาเนี่ยจะมีประติมากรรมที่เรียกว่าอินเป็นรูปผู้หญิงผู้ชายเนี่ยสมภาษณ์กันเช่นเดียวกันประติมากรรมเหล่านี้เนี่ยในศิลปะของตะวันตกคือยุโรปเนี่ยเรื่องเหล่านี้ประดับไว้ที่ตัวเมืองด้วยซ้ำไปเช่นที่เมืองฟลอเรนซ์เนี่ยก็จะมีประติมากรรมเดวิดจะตั้งอยู่กลางเมืองเลยอันนี้พอมาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยเเรามีแต่ประติมากรรมที่เป็นพระพุทธรูปพอมาเห็นโลกียศิลป์เหล่านี้เราก็เหมือนกับไม่ให้ความสำคัญแล้วก็กล่าวหาว่าไม่สุภาพจริงๆแล้วเนี่ยประติมากรรมเหล่านี้เนี่ยมันมีมาแล้วตั้งแต่สมัยสุโขทัยที่เป็นสังคโลกเมื่อเรามาเจอประติมากรนะครับที่เป็นช่างแกะสลักที่สุโขทัยสมควรที่จะช่วยกันรักษาเก็บงานเหล่านี้ไว้ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยด้วยซ้ำไปเพราะว่ามีคุณค่ามากว่านี่คือการสืบทอดองค์ความรู้แล้วก็การชื่นชมศิลปะตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาถึงปัจจุบันนี้ที่ประเทศอินเดียเนี่ยมันจะมีวิหารที่เมืองคชุลาโหจะมีประติมากรรมที่เป็นท่ามนุษย์สมภาษณ์กันนะชัดเจนเป็นร้อยร้อยท่านะครับมันสอเห็นว่าในศิลปะของฮินดูจากประเทศอินเดียเนี่ยก็มีประติมากรรมเหล่านี้มาร่วมสมัยกับพุทธกาลแล้ว